ก็จุดเด่นของผลิตภัณฑ์แคปซิก้าเนี่ยนะฮะเราไม่ใช่เพียงแค่ เป็นแคปไซซินธรรมดานะฮะแต่ยังเป็นผลิตภัณฑ์ Natural Capsaicin เป็นสารสกัดแคปไซซินธรรมชาติเราสกัดจากพริกยอดสนเข็มแปดสิบนะซึ่งพริกพันธุ์นี้ เป็นพริกของประเทศไทยนะครับกับปัจจุบันตัว แคปซิก้าเนี่ยได้รับการยอมรับ จาก แพทย์และเภสัชกรทั่วประเทศนะครับมีการนำใช้ ในมหาวิทยาลัย แพทย์ต่างๆปัจจุบันเนี่ยนอกจากตลาดในประเทศแล้วเนี่ย เราได้มีการขยายตลาดไปสู่ตลาดต่างประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตะวันออกกลางหรือตลาดเพื่อนบ้านของเรานะครับขอขอบคุณโครงการ Thailand Synergy นะครับผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกับว่าบริษัทใหญ่นะฮะเหมือนพี่นะฮะที่เราจะจูงน้องก็คือ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้ ประเทศไทยเนี่ยนะฮะสามารถ เจริญก้าวหน้านะฮะแล้วก็สามารถกระจายรายได้นะฮะไปยังประชาชนคนไทย ทุกทุกๆคนนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณโครงการนี้มากครับขอบคุณครับ